ผู้บำเพ็ญประโยชน์
แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว
เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเป็นต้มจืดใช่ไหมต้มจืดใส่อะไรนี่
ผู้บำเพ็ญประโย ชน์ จง
ต้ม
แกงจืด
บำเพ็ญ
จืดอะไร
เต้าหู้ต้มจืดเต้าหู้
ประโยชน์โปรดรักษา
ต้มจืดเต้าหู้แกงจืดเต้าหู้ ไฟฟืนมาแล้วไฟ
สัญญาที่ให้
ก่อไฟหมู่สองแบบดูเดือดมากเลยระวังไฟด้วยนะลูกนะเป็นไงตรงนี้เป็นไรมีอะไรอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว
กล่าวคำปฏิญา ณ รวมสาบานไว้มุ่งใจจำบำเพ็ญประโย
ทำความสะอาดไปด้วยหั่นไปด้วยทำไปด้วย
ชน์ เราเดินตามกฎทศวินัยจิตแจ่มใส
เก็บภาพด้วยนะลูกนะ
แต่ว่าเฮ็ดให้ใหญ่ผมบ่ได้เด้มัน
แม้มีภัยมา
แบ่งหน้าที่กันด้วยใครทำอะไรใครล้างผักใครต้มใคร
เราจะก้าวรุด
เตรียมใครทำความสะอาดใครหาฟืนใครก่อใครอะไร
สู่จุดศรัทธา สมยนา
มาทำอะไรเป็นผัดอะไรลูกผัดผักบุ้งไฟแดงเหรอหรืออะไร
บำเพ็ญประโย ชน์ ผู้บำเพ็ญประโยชน์จงบำเพ็ญประโยชน์โปรดรักษา
เป็นผักบุ้งไฟแดงแต่เรื่องไฟของเรานี่ใช้ยังไม่ได้นะเพราะว่าอะไร
สัญญาที่ให้
เมื่อมันกองน้อยแล้วฟืนมันน้อยเกินไป
กล่าวคำปฏิญาณ
นะคะ
รวมสาบานไว้
โอ้อันนี้คือเตรียมมาจากบ้านใช่ไหมนี่
มุ่งใจจำ
ซื้อมาค่ะ
ซื้อ
บำเพ็ญ
เขา
มาแล้วก็เ
ประโย
ขายเป็นผัก
ขาขายเป็นแพ็คไว้แล้วใช่ไหม
ชน์ เราเดินตามกฎ
อันนี้จะบีบใส่โอ้คล่องมากเลยนะทำได้เป็นก้อนเลยนะนี่นะ
ทศวินัย จิตแจ่มใส แม้มีภัยมา
มาม่านะคะก็จะมีตำเครื่องตำพริกตำกระเทียมนะคะ
เราจะก้าวรุด
แล้วก็
สู่จุดศรัทธา
เอาเส้นมาม่าเอาหมูยอหมูสับไปลวกแล้วนะคะ
สมยนา บำเพ็ญประโย
ต่อไปก็จะเป็นการใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ
ชน์ ผู้บำเพ็ญประโยชน์
ใส่พอประมาณนะคะ
ผู้บำเพ็ญประโยชน์ จงบำเพ็ญประโยชน์โปรดรักษา
คนให้เข้ากันนะ แล้วก็ใส่น้ำปลา
สัญญาที่ให้ กล่าวคำปฏิญาณรวมสาบานไว้มุ่งใจจำ
ตามใจ
บำเพ็ญประโย
คน
ชน์
ก็ได้
เราเดินตามกฎทศวินัย
ต้มจืดอะไรนะ
จิตแจ่มใส
แกงจืดเต้าหู้
แม้มีภัยมา
แกงจืดเต้าหู้ หน้าตาดีเหมือนคนทำเนาะ
เราจะก้าวรุด
ดูหน้าตาแต่ละคน
สู่จุดศรัทธา
ไม่ค่อยสู้กล้องนะ
สมยนา บำเพ็ญประโยชน์ ผู้บำเพ็ญประโยชน์จงบำเพ็ญประโยชน์โปรดรักษา สัญญาที่ให้ กล่าวคำปฏิญาณ รวมสาบานไว้มุ่งใจจำ บำเพ็ญประโย
อันนี้คือ
ชน์
แกงจืด
เราเดินตามกฎ
เส้น มาม่านะคะ
ทศวินัย
หมู่เรานะวุ้นเส้นเนาะ
จิตแจ่มใส
อันนี้อะไรคะ
แม้มีภัยมา
ยำมาม่าสมาชิกทั้งหมดมีส่วนร่วมนะคะ
เราจะก้าวรุด
โอเคยำมาม่าเดี๋ยวให้คุณครูชิมอันนี้เป็น
สู่จุดศรัทธา สมยนา
ข้าวผัดหมูค่ะใส่แครอท
ข้าวผัดหมูใส่แครอทเนาะ
บำเพ็ญประโย ชน์
โอเค อันนี้เป็น
ผู้บำเพ็ญประโยชน์
ผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ
โอ้แดงจริงหรือเปล่าเนี่ย
ผู้บำเพ็ญ
ผัดผง
พริกแดงค่ะ
ประโยชน์จงบำเพ็ญประโยชน์โปรดรักษา
<laughs> โอเค
สัญญาที่ให้ กล่าวคำปฏิญาณร่วมสาบานไว้มุ่งใจจำบำเพ็ญประโยชน์ เราเดินตามกฎทศวินัยจิตแจ่มใส แม้มีภัยมา